ว้าวทุกคนทุกคนค่ะดูนี่เลย ข้าว น่าทานมากค่ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นในหม้อเห็นไหมคะ ที่ทุกคนเห็นในหม้อเนี้ยเนี่ยแม่ประวานหุงเป็นข้าว ข้าวสี่สายพันธุ์นะคะที่เหมาะสำหรับคนที่ ควบคุมน้ำตาลในเลือดเนาะความดันเบาหวานแบบนี้ทานได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวข้าวเดือนเมษายนแล้วนะ เอ่อ เมษาอันนี้พฤษภาแล้วเนี่ยพฤษภาแล้ว สังเกตดูว่าข้าวยังมีความเป็นยางและมีความหนุบนุ่มนะคะ อ่าอันนี้แม่ประวานจะตักใส่ถ้วยก่อนนะคะทุกคน จะตักใส่ถ้วยนะ ตักใส่ถ้วยก่อนแล้วเรามาดูกันว่าในข้าวสี่สายพันธุ์นี้มีส่วนผสมของข้าวอะไรบ้างเนาะ อ่าเดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ก่อนนะคะ เฮ้ เอาละเมื่อสักครู่นะคะเมื่อสักครู่นะคะแม่ประวานก็ ให้ไปดูวิธีการ หุงข้าวสี่สายพันธุ์แล้วนะคะ อ่านี่สุกมาแล้วเรียบร้อยเนาะ ส่วนผสมนะคะส่วนผสมหรือสัดส่วนที่จะใส่น้ำเดี๋ยวท้ายๆท้ายๆท้ายๆคลิปเดี๋ยวแม่ประวานจะบอกเนาะ เออจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าข้าวตัวนี้มันเหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวานยังไงหรือถ้ากินแบบนี้นะคะไม่ต้องห่วงว่าเบาหวานจะถามหาว่าเบาหวานไม่ชอบคนที่กินข้าวชนิดนี้นะเรามาดูกันว่ามีข้าวอะไรบ้างนะคะที่โรคเบาหวานได้ยินแล้วก็หนีไกลเลยไม่อยากเข้าใกล้เลยสำหรับคนที่กินข้าว สี่ชนิดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมมาแม่ประวานจะบอกนะคะทุกคนวันนี้ตั้งใจมาบอกมาบอกไม่อยากเก็บไว้คนเดียวว่าแม่ประวานเป็นชาวนาไงเป็นชาวนาแล้วก็ปลูกข้าวมา แปดเก้า ปีแล้ว แล้วก็จะมีความรู้เพราะว่าได้รับข้อมูลมาจากกรมการข้าวด้วยแล้วก็จากงานวิจัยของมหาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาลัยมหิดลเนาะที่ลงไปทำงานวิจัยที่อำเภอกุดชุมค่ะจังหวัดยโสธรแม่วานก็ได้อ่าน ได้ข้อมูลจากงานวิจัยเหล่านั้นมาด้วยลำพังแม่ประวานเองคงไม่มีคงไม่มีข้อมูลอะไรที่จะมาบอกทุกคนได้หรอกเพราะแม่ประวานเป็นแค่ชาวนาไงเออแต่แต่ที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็ได้ศึกษาทดลองข้าวชนิดนั้นๆกับสมาชิกในกลุ่ม ซึ่งมันก็เห็นผลเห็นผลได้ชัดเจนเลยนะคะนอกจากมีงานวิจัยรองรับแล้วนะเรายังทดลองกับสมาชิกในกลุ่มเราหมู่หมู่กลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานค่ะทุกคนเออแม่ประวานก็ให้เขาได้กินข้าว เหล่านี้ก็เลยจะเอาประสบการณ์นี้มาแชร์ให้ฟังว่ามันมีข้าวตัวไหนบ้างที่กินแล้วไปวัดน้ำตาลในอนามัยสถานีอนามัยแล้วน้ำตาลมันลดเนาะก็เลยมั่นใจไงเจ็ดแปดปีเก้าปีมาเนี่ย แล้วตัวแม่ประวานเองก็เห็นไหมว่าเราแม่วานกินข้าวเยอะนะทุกคนแต่ว่าน้ำหนักไม่เคยเกินสี่สิบห้ากิโลแม่วานเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆน้ำหนักประมาณเนี่ยแหละ สี่สิบไม่เกินสี่สิบสามก็กินข้าวแบบนี้มาต่อเนื่องเลยแต่ว่าแข็งแรงมากแข็งแรงมากไม่มีภาวะเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรเลยนะแล้วระบบขับถ่ายก็ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ข้าวเนี่ยข้าวกระสอบเนี่ยข้าวกระสอบละยี่สิบห้ากิโลเชื่อไหมว่าแม่ประวานลากแขนเดียวไม่ได้เลยนะทุกคนลากแขนเดียวนี่แหละ เออให้แบกก็ได้ถ้ามีคนยกกระสอบใส่ใส่ไหล่ให้เนี่ยแบกได้ ปีนี้อายุเท่าไหร่อายุสี่สิบเจ็ดแล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงเพราะว่ากินข้าวเหล่านี้กินข้าวสายพันธุ์นี้สี่สายพันธุ์นะคะตัวแรกที่แม่ประวานจะบอกนะคะนะที่มันน้ำตาลน้อยเนี่ย ตัวแรกก็คือข้าวกอขอสี่สามแม่ประวานย้ำแล้วย้ำอีกกขอสี่สามจะดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำนะ อ่าเนี่ยดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำ น้ำตาลดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะกขสี่สามจะเป็นข้าวขัดขาวที่น้ำตาลน้อย นะคะทุกคนทานได้ทานได้ทานได้เลยค่ะตัวนี้นะกขสี่สามตัวแรกเลยนะคะตัวที่สองก็คือ ข้าว อ่าอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงนะคะทำไมต้องใส่ข้าวเหนียวแดงไปด้วยล่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวแดงตัวนี้น้ำตาลอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ให้รสสัมผัสที่มันหนึบหนึบนะจะไปช่วยให้ข้าวกอขอสี่สามมีความหนึบแล้วก็กินอร่อยขึ้นมีความหอมด้วย อายุการเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวแดงจะช้ากว่าข้าวกอขอสี่สามค่ะช้ากว่าข้าวทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหอมมะลิหอมมะลิแดงหรือไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวแดงจะเกี่ยวช้ากว่า อ่ะอีกตัวหนึ่งแม่ประวานแม่ประวานลืมหยิบมาเหรอ นี่ค่ะทุกคน อ่ะอีกตัวหนึ่งนี่คืออันนี้ข้าวสังหยดพัทลุงอืม สังหยดพัทลุงนี่ก็ปลูกระบบออร์แกนิกเหมือนกัน สังหยดพัทลุงก็โดดเด่นเรื่องน้ำตาลน้อยเช่นเดียวกันค่ะความหอมอาจจะสู้หอมมะลิไม่ได้แต่น้ำตาลน้อยเช่นเดียวกันค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาผสมมีข้าวเหนียวแดงที่จะช่วยให้กลิ่นของข้าวสังหยดพัทลุงกินง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ตัวที่สี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือข้าวหอมมะลิแดงนั่นเองนะหอมมะลิแดงน้ำตาล ศูนย์จุดแปดสาม รู้ได้ไงก็เอาตัวอย่างข้าวไปตรวจวิเคราะห์ทางโภชนาการที่เซ็นทรัลแลบมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้พูดเอาเองค่ะไม่ได้พูดเอาเองแล้วไม่ได้มโนด้วย ดังนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนนะให้ทุกคนมีข้าวสี่ชนิดนี้ไว้ติดในห้องครัวไว้เลยค่ะ เวลาเราจะทานข้าวนะคะเอาตัวนั้นตัวนี้มาผสมกันมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไม่ไม่อยากจะยุ่งยากงั้นนะคะไม่อยากยุ่งยากแบบนั้นแม่ประวานก็มีแล้วที่ผสมให้ ที่ผสมให้เรียบร้อยมีค่ะ inbox มาได้เลยจะพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะวันนี้มามอบความมีสุขภาพดีให้กับทุกคนแล้วแม่ประวานก็ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อจ้าแซ่บๆเด้อจ้าข้าวแซ่บกินก็ยังก็แซ่บว่าซ่าน <laughs> กินก็ยังก็แซ่บค่ะพอกันไหมเด้อ